สวัสดีค่ะทุกคนไปวันนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะมาเปลี่ยนสีผมเป็นสี น้ำตาลคาราเมล นี่เลย วันนี้จัดไปเปลี่ยนโงเห้ง นี่น้ำตาลคาราเมลเราจะใช้สี A16 นะคะแล้วก็ A21 เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะ เขาบอกว่าเป็นน้ำตาลคาราเมลที่ ไม่ต้องกัดสีนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะได้สีที่สวยนะก็ไปดู รีวิวหลายๆคนอยู่เหมือนกันก็ไม่แน่ใจว่าทำกับเราเนี่ยจะเป็นยังไงตอนนี้เราก็ได้เตรียมสองสีไว้แล้วอ้าว พี่กินพี่กวินพี่กวินมาแล้วพี่กวินมาแล้ว
ชื่อใหม่แล้วเหรอ
วินนั่นแหละเรียกมันไปอย่างนั้นแหละ แป๊บนึงผักหวานก็อยากทำให้เนี่ย
ใช่จะทำให้
นี่ก็เตรียมอุปกรณ์นะอุปกรณ์ก็จะมีที่ใส่แล้วก็อะไรนะหวีเก่าๆอะไรพวกนี้นะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มกันเลยดูสีผมก่อนก็ได้ใครที่เผื่อว่า สี
สีทอง
สีคล้ายกันกับเรา
สีทองทอง
ตอนนั้นก็เป็น สีอะไรอะจำไม่ได้ตอนนั้นสีน้ำตาล เหมือนกันแต่ก็สวยนะอันนี้ก็พอได้อยู่สวยอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็เริ่มแบบ
อืม อือหือ อื ม
เริ่ม
อ่าฮะ
ดำ นี่ใช่ไหม
อือหือ
ดำหรือยัง
เริ่มดำแล้ว
เริ่มดำแล้วใช่ไหมก็ลองโผล่อ่ะนี่แหละ
ใช่เนี่ยด้านในนี้เริ่มดำแล้ว
เริ่มเลยเริ่มดำแล้วอ่ะ แบบนี้นะแล้วเราก็จะทำสีนี้
หวีก่อนค่ะหวีก่อนหวีก่อนค่ะ
เอาหวีให้แม่หน่อย เราก็จะผสมสีก่อน ผสมสีก่อนอย่างละหนึ่ง อะไรเนี่ยลกเต็มหมดเลยอันนี้ถุงมือ แล้วก็เสื้อคลุม เราก็จะใส่ นี้ก่อนเลย นี่จะเป็นสี A21
ไม่มีหงอกด้วยเหรอ
อุ้ยเหรอ
ใช่แต่ว่ามันหงอกที่หลุดแล้ว
เอาแหนบมาหน่อย อ้าว ขนแมวแล้วมั้งไม่ใช่หงอกอ่ะ
เออน่าจะใช่
นี่ทุกคนใส่ลงไป นี้เราจะใส่หมดเลยนะเผื่อ คนไหนบอกว่าใส่อะไรเท่าไหร่
ใส่เบอร์เลย ใส่หมดเลย
ใส่ไปหมดอันนี้เราลองห่อแล้ว เอ้าแล้วอีกอันของแม่ล่ะ แบบเนี้ย
ไม่มีไง
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมนี่เลย หลังจากที่ผสมแล้วมันเป็นสีนี้เลยนะ สีขาวเลยอะ่ะ ไม่รู้ว่า จะออกมาเป็นยังไง นี่เลย ช่างใหม่
โอเค
เสื้อแม่จะเปื้อนหรือเปล่านะ
จะกลายเป็นหมอแล้วมันจะ
อ่ะ แล้วตอนนี้นะ หนูก็ จับผมแล้วก็เอานี้เหมือนยายเคยทำอ่ะ ค่อยๆใส่
อย่างนี้ไหมค่อยๆลูดอย่างนี้
อือฮึ
ลูดด้านหน้าก่อนแล้วก็ค่อยหวีมาด้านหลัง
ใช่ ใช่
โอเคค่ะ เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจ
ทาที่โคนก่อน
คนตรงนี้นะ
โคนคือนี้ อือฮึ
แต่มันเยอะไปไหมอ่ะ
เป็นช่างต้องตัดสินใจให้ได้สิ ทาลงไปเลยทาให้ทั่วแล้วก็เอามือขยำขยำขยำ มันจะยืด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  มันทั่วงั้นก็มาอบมาอ่ะ ให้ทั่วถึงปลายผมเลย ทาให้ทั่วนะ ต้องมากมาก ใส่ถุงมือแล้วเนาะ โอเค เอาหวีหวีด้วยบ้างก็ได้นะจะได้เสมอกัน เดี๋ยวมันจะแบบสีไม่เสมอ อ๋อยังไม่กด <laughs> ลุ้นลุ้น
ลุ้นว่าจะออกมาได้ไหม
ลุ้นว่าจะออก ใส่ตรงที่แบบตรงดำๆเลย โอเค
โอ้เยอะ
นี่เดี๋ยวมาดูฝีมือ <laughs> ผักหวาน ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอประมาณ 30 นาที แล้วก็ดูอีกทีนึง เพราะว่าผมเราส่วนใหญ่นี่เราก็จะประมาณ 20 15 20 ก็จะเอาออกแล้ว
สีดำ
เพราะว่าผมเรามันจะเป็นผมไหมที่มันอ่อน ก็จะแบบมันจะสีออกเร็ว
หนูผมหนา
ถ้าเป็นสีผมผักหวานนี่มันดำนะ มันก็จะช้า แต่ของแม่นี่คือแบบแม่มีสีพื้น
งั้นก็ย้อมผมหนู
<laughs> มีสีพื้นอยู่แล้วมันก็จะแบบ เร็วหน่อย
งั้นก็ย้อมผมสีหนู
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเรียบร้อย งานดีนี่เลย เดี๋ยวเราส่งให้ดู ว้าว นี่เลยค่ะสีน้ำตาล คาราเมล แล้วก็ไม่ต้องกัดสี สีสวยด้วย นี่ แบบนี้เลย ทั่วกันด้วยนะ ขนาดฝีมือลูกสาวนะเนี่ย ส่วนด้านหน้าก็นี่เลย ทำให้หน้าสว่างขึ้นนะทุกคน นี่เลยค่ะ สีสวยด้วย เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบสีเดียวกับเรานะคะ ก็นี่เลยค่ะ จัดคู่เลยแค่ 90 บาทนะคะ ทุกคนกล่องละ กล่องละ40กล่องละ 45 บาท นี่เลย ผมสวยแบบนี้เลยค่ะ ผมสวยแบบนี้เลยค่ะ ใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ฝากดูโฆษณาด้วยจ้า <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยววันหยุดยาวนี้มาทำคลิปดอกไม้ให้นะคะ